Diary ซึ่งสังเกตข้างบน ดาวเต็มเลย
เออ <chuckles> ลูกค้าครับได้โปรดขอร้อง <laughs>
เป็นอะไรมิ
เกิดอะไรขึ้นครับฝั่งนู้น
ทำไมอยู่ทำไมอยู่เสียงมันโหยหวนอย่างนั้น
<laughs>
แต่ตอนเนี้ยทำเบอร์เกอร์ก่อน
เบอร์เกอร์เลยครับ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เอา
เอาไปทิ้งที
อ้าว ๆ
เอาไปทิ้งที
อ้าว ๆ <chuckles>
ปลาเกอร์
Bro
นี่ชื่อร้านเหรอเนี่ยฮะถามหน่อยเลย
<laughs>
อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านใหม่กันแล้วนะครับซึ่งเป็นร้านในโหมด Diary ซึ่งสังเกตข้างบน ดาวเต็มเลย
เออ
ก็คืออันนี้มันจะมีการ์ดมี perk มาให้เราในทุกๆ turn กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสยองขวัญมากและคราวนี้เราก็จะเสิร์ฟเป็นเบอร์เกอร์
อุ้ย
แต่ฮานามิแต่งเป็นฮอทดอกเอ๊ะ
เราขายฮอทดอกครับเราไม่ขายเบอร์เกอร์
เดี๋ยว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  กดดิจะเริ่มไหมเนี่ย
<laughs>
มันไม่กดสักทีหนึ่ง อ่าเบอร์เกอร์ก็คือเอาเนื้อมาปิ้งตรงๆเลยนะครับแล้วก็เอาขนมปังใส่คราวนี้ก็คือพร้อมสำหรับการเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวครับคุณลูกค้ากินฮอทดอกไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจับไปร้านฮอทดอก
<laughs>
แล้วรองว่าสนุกสนานแน่นอนอ่ะแล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่าข้างบนนะครับมันมาอยู่ในโซนคนแบบเป็นกระพริบมันคืออะไรมันคือ lunch time
โอ้ยพักกลางวันแล้วพักกลางวันแล้ว
พักกลางวันแล้วพักกลางวันแล้วกรุณาเอาไปเสิร์ฟที่
<chuckles>
ไป ปิด ปิดด้วยครับ
ปิดร้านเหรอ
โอเคไปทานเลยครับ
อา ปิดด้วย
ปิด
<laughs> ออก
ครับ
ร้านปิดร้านปิ
ไปคุณ
<chuckles>
ดปิดร้านเหรอ
ลูกค้า
ปิดที่ว่าคือปิดเครื่องล้างจานอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คืออันนี้เราเราหยิบจาน auto มาแต่วันแรกเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่ามันไม่ทันหรอก อ่ะโทรศัพท์สักหน่อยให้เป็นสิริมงคล
Oh no <laughs>
สิริมงคลเลยเนาะรับรองว่าสนุก
เราจะตายกันหมด <laughs> ตายกันหมด
เราจะตายกันหมดดูลูกค้าสิ
<laughs>
เฮ้ยเรามั่นใจในในเชฟแวมไพร์กับเอ้ยคนเสิร์ฟแวมไพร์กับคนเสิร์ฟฮอทดอก
<laughs> แต่แล้วเราไปขายฮอทดอกไง <chuckles>
อืม
เจ้าเจ้าเออพูดอะไรนะเกมไม่มีมาสคอตฮอตแฮมเบอร์เกอร์
<chuckles>
มีแต่ฮอทดอกอ่ะช่วยไม่ได้
เออ <chuckles>
<chuckles> จานเพิ่มอันหนึ่ง ครับ <chuckles>
<chuckles>
อ้าวเดี๋ยวอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์เต็มเลยไม่มีจานซะงั้น
<chuckles> เออคุณลูกค้าเอากลับบ้าน <laughs>
โอเคแค่วันแรกก็อ่วมสุดๆกันไปแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยข้างในครัวยังไม่เท่าไหร่แต่จากนี้ไปอ่ะในครัวน่าจะเริ่มหัวหมุน
Yeah.
มาไหนดูซินี่ไงบังคับเลือกการ์ด
โอ้
increase ความสกปรกเพิ่มขึ้นหรือว่าลูกค้ายังจะมาอีก
สกปรก <laughs>
เรื่องความสกปรกกันเลยทีเดียวโอ้ยโอ้โหเครื่องล้างจานเพิ่มว้า
โอ้
ว
ขอซิงค์ด้วย
ขอ sink ด้วยขอขอขอ research ก่อนขอ research ก่อน <laughs> อันนี้บังคับเลยนะครับว่าต้องมี research ก่อนอ่ะแล้วก็ทีนี้อะไรนะ sink เหรอ sink มัน sink ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงฉันเอาซิงค์ข้างบนมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อขโมย sink เหรอ
<laughs>
<laughs> เข้าใจผิดอ่ะเอาไปคณะจารย์เพิ่มอีกอันหนึ่งเอาไปเลย วันที่สองมาตอนนี้เราดวงดีมากครับได้บูปินมาเพิ่มนึกถึง part ที่แล้วอ่ะ <laughs> ไอไอร้านที่แล้วอ่ะบูปินมารัวๆเลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้มีเครื่องล้างจานเพิ่มนะครับน่าจะเคลียร์ปัญหาเรื่องจานที่มีปัญหาไปเมื่อวานได้แล้วก็เข้าสู่ช่วง lunch time <laughs> มาพวกเรา
ใส่เลย
โอ้โอ้กินเบาๆครับ
<laughs> นี่แหละคือพลังของ perk กินเลอะ <laughs>
เอาละครับคุณลูกค้าใครกินก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ
หมายหมายถึงหมายถึงอะไรครับสิทธิ์อะไรครับ
ออกสิทธิ์ออกจากร้านไปครับไปเลย
<laughs> สมชื่อร้านดีนะเบอร์
<laughs>
เบอร์เกอร์ <laughs> มันต้องบราใช่ไหมบรา
เบรอ เบรอ
บราโอ้โห perk เลอะนี่มันเลอะจริงนะข้างนอกเนี่ยเลอะ <laughs> สุดๆ
เหนอะหนะเลย
โอ้ได้เงินมาร้อยหนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้เป๊ะเป๊ะสุดยอดสุดยอดอ่ะต่อไป
เออ
เอาแล้วซ้าย <laughs> อันซ้ายจะเป็น side เป็นบรอกโคลีอันขวาจะเป็น dessert นะครับถ้า dessert เนี่ยลูกค้าจะนั่งนานกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไม่เอา <laughs> แล้วก็ด้วยความดวงเฮงนะครับเรามีหม้อและเรามีเตา danger
เออ
ว้าว
danger
หลักสูตรเดิมนะครับก็คือถ้าหากเป็นการต้มอะไรก็ตามเนี่ยเตา danger มันจะไม่มีทางทำให้ไหม้เด็ดขาดโอ้ยอุ้ยโต๊ะเพิ่มใครเอาโต๊ะไหมไปวางเพิ่มเลยลูกค้าตอนเนี้ยยี่สิบเจ็ดคิว
ปักกะลี
วันที่สองสตาร์ทเปิดมาหยิบหม้อเอาบรอกโคลีใส่ทำการต้มไปดื้อๆอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เราก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับเบอร์เกอร์กันและตอนนี้ร้านเรามีการแบ่งเป็นสองโซนนะครับเพื่อด้วยความที่ว่าจะได้ไม่ต้องเดินชนกันเยอะมากระหว่างเด็กเสิร์ฟสองหน่อ
<laughs> โอ้ยคุณลูกค้าครับใจเย็นๆครับ
<laughs> ก็นายเลือก perk เลอะมา <laughs> ต้องทำใจอะเลือก
<laughs>
perk เลอะมาเพราะว่าถ้าไม่เลือก perk แล้วก็คืออันนั้นจะได้ perk อะไรนะ perk แบบไปไม่หยุดใช่ไหมมันจะแบบเปิดเปิดเปิดร้านไม่หยุดตอนนั้นเออใช่มันเป็น
อ่าลูก
perk แบบว่าต่อให้ปิดร้านลูกค้าก็บอกว่าอ๋อยังเปิดอยู่เหรอเออเข้าแบบ
<laughs>
<laughs> ดีจริงๆว้าวดูหางแถวนั่นสิ
โอ้ยเนืด
<laughs> ดู
เนืด
ดูหางแถวนั่นสิทุกคน <laughs> หางแถวอย่างยาวเลยแล้วร้านก็จะเลิกไปไหน
เฮ้ย
อ่าทั้งสองคนช่วยช่วยอ่าทำให้โต๊ะมันหายหายไปที
เอ้ย
พยายามแล้วพยายามอยู่
พยายามพยายามแล้วพยายามอยู่พยายามต่อ
<laughs> โอ้
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราเรายังเคลียร์ลูกค้าเร็วอยู่
ดึงมาก่อน <chuckles>
เพราะตอนนี้ลูกค้ามันจะกินแค่จานเดียวนะครับแค่จะสุ่มว่าจะเป็นเบอร์เกอร์เดี่ยวๆหรือจะเป็นเบอร์เกอร์ที่ใส่ผักบรอกโคลีเพิ่มเติมเฉยๆ
นั่นแหละครับ
หมดแล้ว
เย้ ยังรอดอยู่เออจะว่าไปการวิจัยไม่ได้สังเกตเลยนะว่าได้ได้วิจัยอะไรบ้างเนี่ย
เออ
โอ้ดาวหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะเพิ่งดาวหนึ่งเหรอ
<chuckles> เพิ่งนับให้ <chuckles>
<laughs> เพิ่งดาวหนึ่งเหรอเนี่ยเลือก perk ทุกเธอจริงๆ
โอ้
add steak เข้าไปใน main dish เหรอหมายความว่าไงวะ
อ่าใส่สเต็กก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์และสเต็ก
เออ
<laughs>
ตาย <chuckles>
<laughs> ตายพอดี <laughs> แล้วก็ customer order without waiting ก็คืออะไรเนี่ย
นั่งปุ๊บสั่งปั๊บ <laughs> ไม่ต้องกดสั่งไม่ต้องกดรับออเดอร์สั่งเลย
เอาเลย เอาเลยเอาเลย <laughs> เอาเลยจะเล่นเร็วๆ
เดินมาปุ๊บตะโกนปั๊บเชฟเบอร์เกอร์สอง
Safety Hop มาแล้ว
โอ้มี freezer โอ้ freezer เดี๋ยวเอามาใส่เป็นหม้อแล้วกันงานนี้ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็อ่ะเดี๋ยวจัดร้านก่อน วันที่สี่สตาร์ทมาดูซิว่า จะไปรอดไหม <laughs> ไหนขอดูความสามารถของ
ไป
perk นี่หน่อยนะว่าเป็น perk ที่นั่งแล้วจะสั่งจริงเลยหรือเปล่าไหนดูซิ ลูกค้าโอเดินไกลจังเอ้าไม่ใช่นี่ตูน
ตืดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกดรับออเดอร์
อ๋อไม่ต้องกดรับออเดอร์อ๋อก็คือแบบมีเวลาคิดแป๊บนึงก่อนจากนั้นก็แบบอ่ะเอาอะไรเอาเนี้ยแล้วก็ตะโกนแบบว่าเหลือจานหนึ่ง
ใช่ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ เออใช้ได้เหมือนกันนะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับถึงขั้นเกิดเหตุการณ์ที่ว่า จานล้างไม่ทัน
จานไม่พอ <chuckles>
<laughs> ด้านซ้ายของฮานามินี่คือ โอ้เรียกได้ว่าจานล้างไม่ทันกันเลยทีเดียว
<chuckles> ลูกค้าครับได้โปรดขอร้อง
เป็นอะไรมิ
เกิดอะไรขึ้นครับฝั่งนู้น
ทำไมอยู่ทำไมอยู่เสียงมันโหยหวนอย่างนั้น
<chuckles> ช่วยกรุณากินให้เป็นมีมารยาท <chuckles>
ได้ข่าวว่าเจ้าเลือก perk นี้มานะ
นายเลือกเองนะ
นายเลือกเองนะเจ้าเลือกเองได้
กิน <chuckles> กินไม่เกรงใจเลย <chuckles>
แน่นอน ก็เนี่ยชื่อร้านก็บอกอยู่เบรอ
<chuckles>
<chuckles> เหรอ
เบรอเกอร์ เอานะจบวันแล้วจบวันแล้ว อ่ะเบอร์เกอร์สามอันมากิน ยำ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 
<chuckles>
ก็อย่างที่หากันได้แหละเนอะอ่ะมา
หนึ่งร้อยสิบ
perk ใบต่อไปเออ
โอ้โห
ใส่ onion หรือจะ ลูกค้าจะกินนานขึ้นใช่ไหม
โอ้
ลูกค้าจะ
ลูกค้ากินนานขึ้นอย่างมะอย่าง
ลูกค้าจะละเมียดละไมในการกิน
อืม
ขวา
ซ้าย
<laughs> ยังไงก็ต้องขวาครับ เพราะว่าเอา side onion มายังจะดีสักกว่าให้ลูกค้ารอนาน จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะ work
เฮ้ย หวัง
<laughs> อ่ะ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวโต๊ะ feed มีอะไรนะ จุดที่เก็บเรื่องเกี่ยวกับตัว side dish หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ มีถาดอันนี้ ตรงนี้เป็นโซนต้มบรอกโคลี แล้วก็มีโต๊ะเอ่อที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ด้านนอกด้วย แต่อันนั้นก็ปล่อยไปก่อน <laughs> อ่ะ มาเริ่ม เปิดมาเราก็ต้มบรอกโคลีรอเอาไว้ จากนั้น onion ก็คือทำการหั่นซะคลุกแป้ง แล้วก็ปิ้ง อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ได้เป็น
ใช่
ใช่แล้ว
onion ring แต่ตอนเนี้ยทำเบอร์เกอร์ก่อน <laughs>
เบอร์เกอร์เลยครับ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
เอา
เอาไปทิ้งที
เอาเอา
เอาไปทิ้งที
เอาเอา <laughs> ธรรมดาหนึ่ง
แต่ว่าลูกค้าไม่ธรรมดาเลยนะ
<chuckles> ไม่ธรรมดา
โอ้โหไม่ธรรมดา เดี๋ยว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 
<chuckles>
อารมณ์สุนทรีขนาดไหนมานั่งร้องเพลงตอนนี้ฮะ ดูลูกค้าก่อนเด้อ โอ้โห
<chuckles>
มาถามสุดท้ายโอ้
โอ๊ยไม่ธรรมดา
โหไม่ธรรมดา ภาวนาว่าอย่ามี side dish เยอะ ถ้า side dish ไม่เยอะก็พอไหวอยู่ ต้องขอบคุณตูนะ ที่มาช่วยทำ onion นิดหนึ่ง ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆ
โอเคเฮ้ย
โอเค เร็ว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 บอกเขาเรียกทำเพิ่มไหมเนี่ยอ้าเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ลืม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 
ไม่ธรรมดา
เตาเรายังไม่ save ทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถอย่างนั้นได้เออ
บรอกโคลีหนึ่ง
โอ้ onion เต็มเลย onion ring เต็มเลย เสิร์ฟไปไหมเสิร์ฟไปไหม
อ้าวอ้าวอ้าวนายทำอะไร
โอ้
ทำอะไรกันเมื่อกี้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 แบบสะกิดกันอยู่อะกึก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 
ฝากที เอาหม้อนี้มา
โอเคโอเคมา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 
<chuckles> <sighs> ได้หายใจแล้ว
<laughs>
<laughs>
ทิ้งช่วงสนานเชียว
<laughs>
อ่ะมาตอนนี้เรารอดแล้วนะครับ ปัญหาคือเรามี side dish ที่เยอะขึ้น แต่ก็นั่นแหละ ก็ยังดีกว่าเพิ่มเมนูแปลกๆเข้ามา <laughs> เพราะเมื่อกี้ก็เห็นนะว่ามันจะมีเป็นสเต็กเพิ่ม อันนั้นอ่ะไม่เอา
นานเลยแหละ <chuckles>
อันเนี้ยมึนหัวของแท้ โอเค ที่สุดท้ายเชิญเลย
<chuckles> ต้องหยิบเองด้วยนะ <laughs>
อ้าวไม่ไม่มีจานด้วย ไม่มีจานด้วย
<laughs>
เอาหน่ะอย่างไรตัวมีสองเบิ้ลละ อ่ะ เอาไปบล็อกเกอรี่
โอเคเคลียร์
วู้ได้อุ้ยได้
<chuckles>
โอ้
อะไรอ่ะ Danger Hop เหรอ อ๋อ ได้ Danger
แดนเจอร์กับโต๊ะเมทัล
Metal อู้ Metal ก็คือเป็นโต๊ะที่ไม่ต้องการ side dish นะครับ ถ้าหากมี side dish มาก็คือเตะทิ้งเลย พิ้ว
ชิว
อ๋ออืม
อื้อฮือ
ไอไม่มี perk กันเลอะ
เลอะต่อไป <chuckles>
<chuckles>
ถ้าถ้าขวาเราได้เงินเยอะใช่ไหม แต่ถ้าทางซ้ายอ่ะ ถ้าเรายืนใกล้ๆลูกค้าจะรอได้ใช่ป่ะ
ใช่แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ใกล้เคาน์เตอร์มันจะรอให้หรือเปล่าเนี่ย <laughs>
อ่ะลองดูลองดูอ่ะ charming ไหม
อ่าได้ได้
สาย home home นะครับโอ้รอบนี้ไม่มีของนี่หว่า แย่แล้วอ่ะอ่ะโหเดี๋ยวนะตกแต่งร้านทั้งทีได้แค่
เป็น เป็นตกแต่ง
แค่ครึ่งร้านแบบ
แหว่ง <chuckles>
ก็แหว่งมาเชียว อ่ะตกแต่งร้านกันก่อน